ครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ลืมเปิดไมค์ ก็ว่าเสียงไม่ออก
บ้านน้ำไผ่สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทั้ง
ขอบคุณครับ
ชาวรุ่งสว่างแล้วก็ชาวพร้อมสุขด้วยเลยนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงทุกความไว้วางใจให้กับพวกเรา
ขอบคุณครับอ๋อพี่ครับขอบคุณมากครับพี่แก๊ป
นะครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ แล้วพี่ดูไลฟ์แน่เลย
พี่แก๊ปดูไลฟ์ตามขับตามมาเหรอครับ
พี่แก๊ป
ขอบคุณครับ
ไม่รับออเดอร์ตอนนี้
ขอบคุณมากครับ ให้ส้มครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนจากจอออเดอร์เป็นจอไลฟ์ขอบพระคุณมากครับ
นี่ครับ กรุงเทพส้มหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณพี่น้องชาวพร้อมสุขทุกท่านด้วยนะครับแบงค์ศุภณัฐมีนชัยนันท์ครับวันนี้ขออนุญาตมาแห่ขอบคุณทุกท่าน
สวัสดีครับ
นะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเผื่อดึกนะครับสวัสดีพี่น้องชาวพร้อมสุขทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องชาวบางเขนชาวพร้อมสุขที่มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราในการเข้าไปเดินหน้าทำงานต่อนะครับรวมถึงพี่น้องชาวกรุงเทพทั้ง33เขตเลยนะครับในครั้งนี้นะครับในส่วนที่ท่านใดถ้าเกิดว่าบังเอิญไม่ได้เลือกเราหรือว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับก็มีโอกาสหน้าอยู่นะครับในการที่จะเลือกเราได้นะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่าเรายังคงดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนเหมือนกันไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่เลือกเราหรือไม่เลือกเราก็ตามไม่มีการแบ่งแยกนะครับพี่น้องประชาชนคือคนไทยทุกคนและคือคนบางเขตทุกคนนะครับ ผมยินดีดูแลทุกท่านเป็นปากเป็นเสียงให้กับทุกท่านเช่นเคยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับโอ้ถือกล้องรอเลยขอบคุณครับขอบคุณข้างในครับขอบคุณข้างในที่ปรบมือให้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
โอ้รอเยอะเลยรอหลายท่านเลยที่ไหนเนี่ย
ับ บริษัท
บริษัท First Aid Pro ขอบคุณมากนะครับ
พรุ่งนี้มีแห่ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับ
อ้าวหนีงานหนีนายมาเหรอ
ฝากถึงหัวหน้างานของบริษัทนี้ด้วย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
อย่าไปแพลนโดนน้องๆเขานะเดี๋ยวหัวหน้างานเขามาจัดการ
ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าครับนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ First Aid Pro นะครับ
ครับ ขอบคุณ ประกาศบริษัทออกนอกหน้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอลงงานก่อนได้เขาบอกว่าขอลงถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ลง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 
โอเคเห็นไหมอ่ะ
เขาไปไหนแล้ว
อ๋อเขาจะวิ่งออกมาไง อะไรนะครับ
กุญแจบ้าน
ขอบคุณแจบ้าง สวัสดีครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับไม่เดี๋ยวถ่ายจากด้านหลังก็ได้พี่หนุ่ยขึ้นหน้านิดนึง ใช่เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โหหอนขึ้นหน้า
ไม่ห่อแล้วไม่ห่อแล้ว
อีก
ไม่ห่อแล้วไม่ห่อแล้ว
ออก โอเค อย่างนี้แหละเดี๋ยว นั่งบนแผ่นง่ายกว่า
โอเค ไปก่อนนะครับจะถ่ายรูปเหรอ ถ่ายได้เดี๋ยวผมวิ่งไปแป๊บเดียว แบ่งกันเอ้ยแล้วมาวิ่งตามอะไรที่เลย อะไรนะฮะ ต้นส้มเหรออันนี้
ใกล้ขยะมาก
โอเคครับได้ครับได้ครับใส่หน่อยครับ
ตรงนี้ก็ได้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ภาพละลอยนะครับ
โอ้
โอ้
โหทำไมมากันเยอะจัง
แล้วทำไมไม่ให้พี่เขายืนอยู่ตรงกลาง
ได้ครับได้ครับตรงไหนก็ได้ครับ
มาตรงกลางตรงกลาง
ได้ครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ขอกล้องผมด้วยได้ไหม กล้องนี้ด้วยนะกล้องนี้นะ1 2 3โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่เห็นแล้วเล็บ
เอาความสุขด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนชาว
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ
เลิกงานก็ยังไม่กลับบ้านรอ
รอตั้งแต่ต้นซอย
ไอ้แบงค์มาถ่ายเขาหน่อยผมขอไปก่อนนะครับไอ้แบงค์มาถ่ายเขาหน่อย เขาบอกลืมทาเล็บ ถึงป่ะอันนี้ถึงป่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไม่ถึง เฮ้ยถึงนี่ว่ะ ฮัลโหลไม่ถึง ฮัลโหลเฮ้ยถึงอ่ะเฮ้ยถึงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ระวังรถนะ
ระวังรถข้างหลังนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนคอมเมนต์ว่า
อะไร
ร่วมพัฒนา33รถขยะไม่มาเก็บ
สวัสดีครับ
บอกบัวสิ
จอดหน้าบ้าน
ร่วม33ไม่เก็บขยะ
สวัสดีครับนะครับขอบคุณคะแนนอีกครั้งนะครับ
แจ้งพี่เจ
จำนวนสสอาจจะไม่พอในครั้งนี้ครับจำนวนสส แต่พอให้พอ
น้องบัวโทรแจ้งแกหน่อย ไม่เก็บกี่วันแล้วลองถาม
ไม่ถ่ายให้ไหมได้
ชุมชนร่วมพัฒนา33รถขยะไม่มาเก็บกี่วันแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มีเฟซมากตังก็บอกพี่นะ ตังก็บอกพี่นะ
เธอส่งให้นะเจ๊
ทั้งชุมหรือว่าแค่บางแยกครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเสียดายไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เลือกตั้งรอบนี้สสไม่ถึงแต่ต่อให้ถึงนะ อันนี้ผมดูมาจาก Polymarket เป็นเว็บไซต์ ถูกกฎหมายนะครับเว็บไซต์พนันถูกกฎหมายต่างประเทศก็บอกว่า favorite หรือว่าเต็งที่จะชนะเลือกตั้งเนี่ยคือพรรคประชาชนแต่ต่อให้ชนะเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
มันก็มีอีก market หนึ่งนะครับอีก บ่อนหนึ่งก็บอกว่า แต่ไม่ได้เป็น favorite หรือว่า ตัวเต็งที่จะได้เป็น จัดตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้เป็นนายกไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
จะบอกคือ นี่นะครับคือความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่มีให้ประเทศไทยระบบการเมืองประเทศไทย
ร่วม33เดี๋ยวแจ้งเขตให้นะครับ เดี๋ยวช่วยประสานงานให้นะครับ
ใช่ แล้วเราก็ยิ่งทำแบบนี้ทำให้ต่างประเทศเขายิ่ง
ยิ่งเชื่อว่าประเทศไทย
เชื่อมั่นใหญ่ครับว่าความคิดของเขา
ต่อให้คุณชนะมาคุณก็ไม่มีทางได้เป็นรัฐบาล
ใช่ความคิดของเขามันถูกต้อง
พรุ่งนี้ไปแจ้งวัฒนะ และยิ่งเจริญ
ขอแจ้งเตือนยิ่งเจริญใช่ครับหลักสี่
สวัสดีพี่น้องชาวพร้อมสุขทุกท่านอีกครั้งนะครับขออนุญาตใช้เสียงตอนเย็นนะครับแบงค์ศุภณัฐครับ กราบขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวพร้อมสุขทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นหน้าที่ของประชาชนคนรุ่นใหม่นะที่จะเรียกร้องความเชื่อมั่นที่ถูกต้องไปให้ต่างประเทศเขาเชื่อมั่นเนาะ
ว่าชนะเลือกตั้งแล้วควรได้เป็นนายก
ว่า ใช่ใช่ประเทศไทย
ไม่ใช่ชนะเลือกตั้งแล้วไม่ได้เป็นนายก
จะเข้ามาลงทุนไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปเส้นนักการเมืองไม่จำเป็นต้องเอาไปเส้น บุคคลมีสีบุคคลมีอำนาจข้าราชการใดๆตอนนี้ความเชื่อมั่นไม่มีครับ foreign direct investment มันก็เลยมีไม่มาก พอเขาดูมาแล้วเลือกมาแล้วโอ้ยประเทศสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีนะครับ
ประเทศในฝั่งนี้ภูมิภาคนี้ Southeast Asia ดูแล้วโอ้ประเทศไทยอย่าเลย ได้กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปจ่ายค่าตงค่าส่วยค่าเส้นหมด
แล้วเมืองนอกเขาไม่มีนโยบายจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาเงินออกมาไม่ได้
เขาก็เลยไม่มา
เพราะว่าเขาเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศเขาการที่มีรายจ่ายผิดปกติรายจ่ายพวกนี้คือค่าใต้โต๊ะเนี่ยมันดึงเงินออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้
ขอบคุณมากครับ
นักการเมืองไทยให้ข้าราชการไทยที่คุณเรียกเก็บไปที 10% 20% จ่ายไม่ได้
อันนี้เราไม่ได้พูดเองด้วยนะ
พอจ่ายไม่ได้เขาก็ไม่อยากลงทุนอันนี้ผู้บริหารเทสลาก็พูดเอง
เทสลาเขาพูดเอง
ไปประกาศยันเวที OECD นะครับบอกประเทศไทยเก็บใต้โต๊ะนักการเมืองไทยเก็บใต้โต๊ะ
ใช่ อายไหม ผมฟังอยู่ต่างประเทศผมยังโคตรอายเลย แต่มันจริงไงครับ และนี่เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ประชาชนคนไทยควรจะคิดมีความคิดจะลบล้างมันให้ได้ คือมีความคิดที่เข้ามาประเทศไทยต้องจ่ายส่วยจ่ายตรง เส้นคนนู้นเส้นคนนี้เพื่อให้ธุรกิจเดินดำเนินได้เนี่ย แข่งกับตลาดปกติก็ยากพอแล้วยังต้องมาจ่ายส่วยจ่ายตรง
มีต้นทุนเพิ่มเติม
ใช่
พิเศษอีก
เป็นอะไรที่น่าเกลียดฟังแล้วอายอายเหมือนฟังเหมือนว่าเราเป็นประเทศโลกที่ไม่ใช่โลกที่3เป็นโลกที่4โลกที่5ยังไงก็ไม่รู้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องชาวพร้อมสุขนะครับที่มอบความไว้วางใจให้พรรคประชาชนนะครับ
นะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่มีให้ศุภณัฐและพรรคประชาชนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่
ออกกำลังกายมาเลยใช่ไหม
ตอนนี้มาอยู่ซอยพร้อมสุขแล้วนะครับ
เชื่อเหรอครับ เดี๋ยว เลือกตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวขอรับรองก่อนขอดูก่อนนะครับ
ดูรายละเอียดก่อนนะ
ขอดูอย่างเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะพอดี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีน้องๆด้วยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีน้องๆนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เสื้อ
อ้อสวัสดีครับระวังรถนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับระวังตกรถนะ
ระวังระวังขวาระวังขวา
โอ้ชุดสวยมากเลยคุณแม่
ระวังขวานะระวังโดนคุณยายนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณยายนี่ขยันนะเดินตลอดผมเห็นเดินตลอดมากี่รอบเลยเห็นเดิน
ผมแมงหวีแมงวันเยอะ
ใช่
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับทำไมมันเร็วมาก
หลังม. จันทร์เกษมทางออกไปทางลาดพร้าว23มีป้ายหาเสียงยังไม่เก็บได้ครับ เดี๋ยวประสานงานให้นะครับ
กราบขอบพระคุณอีกครั้ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องชาวคลองสุขทุกท่านด้วย นะครับขอบคุณครับเอ้า ทำอะไรกันอยู่
กินข้าว
ทำไมเห็นขวดเขียวๆอยู่บนโต๊ะ
กินข้าวกินข้าวไม่ต้องชวนนะวันแล้ว
ทำไมไม่เห็นข้าวเห็นแต่ขวด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากได้ครับได้ครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ระวังรถหลังนะครับระวังรถหลังครับ
ได้เดี๋ยวผมลง ได้ครับเชิญเลยครับโอ้มีไฟครบเลย
มีใช่
ครับครับ
เนี่ยบ้านพี่อยู่เนี่ยพี่
ไฟมาจากไหน
เอาแม่
เดี๋ยวผมจะได้ไปซื้อมา
จำได้
ไฟตาอะไรครับ
วันขยับไปหาพี่แบงค์
แม่จำผมไม่ได้
ไฟตาอะไรครับ
จ้าขอบคุณ
อ้าวแล้วบอสอะครับ
โบนิวถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปแล้ว
โอเค
มนมากค่ะสวยมากเลิศเลยล่ะ
วิ่งไปแต่งหน้ามาเลย
วิ่งไปแต่งหน้าเลย
โอ้มีไฟขนาดนี้ไม่ต้องแต่งแล้ว
หนึ่งสองให้พี่เขาถ่ายให้สามคนแม่ลูกเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้เลยครับได้ครับ
มาค่ะ
เชิญเลยครับเชิญกลางเลยครับ
หนึ่งสองสามค่ะ โอเคเดี๋ยวไฟนี้ต้องไปหาซื้อบ้าง
หาซื้อมาบ้างได้ครับ
ยินดีครับยินดีครับเชิญเลยครับ
จะรอจนกว่าจะได้เป็นรัฐบาลนะลูกนะ
ให้หนูช่วยส่ง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าหมดหวังนะคะ
มาสุดรอมาถ่ายกับพี่ป่ะ
ไปเลยน้อง
มาเลย
อุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์ตามมา
เฮ้ยทำไมไลฟ์ช้าจัง live delay มาก
อ๋อ2-3 วิไง2-3 วิขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ทำไมฝนตก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขับรถมาไกลเลยขอบคุณมากครับ
คือเหมือนวัน อะไรสักอย่าง
หนูไว้ตากฝนแล้วก็
จริงๆจริงๆมีพยากรณ์อยู่แล้วว่าใจนี่ มา
ไว้
รัฐบาล
เขาบอกไหมว่าเรียนไหนมา
พี่แบงค์
พี่แบงค์ เขาบอกเขาไปขิงชาวเน็ตมา
ใช่
อ๋อ
เขาไปขิงชาวเน็ตมา ว่ามีป้ายใช่ไหมครับ ว่า โอเคโอเค ไลฟ์มาโอเคครับขึ้นแล้วขึ้นนะ โอเคครับพี่แบงค์ไปขอบคุณมากนะครับขออนุญาตนะครับเชิญเลยครับ
ดีใจมากเลย
ขอบคุณครับ
เลือกทุกปีค่ะ
รอเลือกทุกปีเลย เดี๋ยวสกก็ได้เลือกแล้วครับสกอีกไม่นานครับได้เลือก
เดือนก็ได้เลือกใหม่อีก
<laughs> โอ้เปิดมีเสียงดังด้วย โอเคไป ขอบคุณมากนะครับ
อะไรเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ฟิปคาเมล่าโอเค
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ต้องรักแบงค์ต้องรักแบงค์
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ธนารักษ์ป้ายสุดท้าย
โอเค
เดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยวเขาบ่น
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มีเบอร์มีไลน์โทรได้นะครับโทรแจ้งได้ครับมีอะไร report โทรแจ้ง
เขตสายไหมรออยู่นะโอ้ยเขตสายไหมเป็นของพี่ทนายแจมครับ
ทนายสายไหมเป็นที่ทนายแจมนะครับ
ไม่ทนายแจ้หรือพี่โบต้องดูที่แขวง
มันแล้วแต่ใช่ไหมเขาก็แบ่งกันใช่ไหมครับ
ถูกเอาเงินพี่โบ
พอดีไม่ใช่ไม่อยากไปแต่ว่าถ้าจะไปทุกเขตทุกแขวงในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราคงจะต้องสวัสดีกันปีนึง
ไม่ต้องทำงานเลย 2 ปีอาจจะ
นะครับ ขอบคุณไปปีนึงเพราะฉะนั้นก็แบ่งงานกันบ้างนะครับสวัสดีครับ
2ปีอาจจะไม่พอ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะครับ
ถืออะไรเนี่ยสาลี่
สีส้มเหรอครับ ขอบคุณครับพูดเก่งจังเลยขอบคุณมากครับ
ถือสาลี่ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีบ้านนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ โอ้สวัสดีข้างในบ้านด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดชัดเลยใส่เสื้อสีส้มด้วยกางเกงสีส้มด้วยขอบคุณค่ะ
ชุดไทย
ชุดไทย
ใช่
น่าจะให้ส้มเขาน้องเขากินแอปเปิ้ลอยู่เดี๋ยวผมให้ส้ม
พี่แบงค์ครับรามอินทรา 15นี่เขตเราไหมครับ
รามอินทรา15ใช่
ใช่
ถูกต้อง13 15ตรงนั้นทั้งแถบ
มีคนถามว่ามาหรือยังครับ
13 15เข้าไป
รามอินทรา13 15เนี่ยเราได้เข้าไปหรือยัง
น่าจะเข้า วันเดียวกับเทียนสวนผ่านน่าจะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่กล้า
แต่
confirm เพราะผ่านเยอะ
ติดตามไลฟ์ได้นะครับติดตามไลฟ์ได้ อาจจะเข้าไปได้ไม่หมดทุกซอกทุกซอยละครับแต่ว่า พี่น้องประชาชนติดตามไลฟ์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณอาครับสวัสดีครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่คุณแม่ที่เดินบ่อยๆใช่ไหมครับโอ้ออกกำลังกายบ่อยโอ้ครับ
ขอบคุณครับ
รถเรา ตอนนี้ไปไหนนะเทียนสวน
ธนารักษ์
ธนาครับ
เป็นที่สุดท้าย
ขอโทษนะครับ รบกวนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววนแล้วเข้าเลนกลางได้นี่ไงตรงด้านหน้านี่เขาบอก
สวัสดีครับอันนั้นธนารักษ์เหรอ
ถูก
อ๋อ
เขตบางกะปิรอเจอ
ไม่ก็นี่คือธนารักษ์
อ๋อ
พี่ฮาเลยครับ
สวัสดีธนารักษ์นะครับ
อยากเจอพี่แบงค์ต้องอยู่เขต 9บางเขนจตุจักรหลักสี่นะครับจะได้เจอพี่แบงค์ครับ
ไม่งั้นต้องเป็นบัญชีรายชื่อแล้วถ้าเป็นบัญชีรายชื่อจะกล้าไปทุกที่
<laughs> เอา
สวัสดี
ไม่งั้นเดี๋ยว
นี่
ครับ
มีโอกาสนะครับเนี่ย
สวัสดีครับน้องอ๋อเจอกันแล้วบ๊ายบาย
สมัยหน้าลงบัญชีรายชื่อ
ขอบคุณครับผม
เจอกันแล้วครับสวัสดีครับคุณพี่ครับขอบคุณทุกคะแนนเลยนะครับ
ขอบคุณนะเดี๋ยวเลือกซอยที่เลี้ยวเลือกซอยเลี้ยวง่ายๆหน่อย
แจ้ง 6ไปพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เลือกซอยเลี้ยวง่ายๆหน่อย
ประตูตรงนี้ฝั่งนั้นอะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมว่ามีโอกาสนะพูดมาขนาดนี้เราลงบัญชีรายชื่อ
ถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปแล้ว สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
สุพนัทพรรคประชาชนครับ
โอเค
สุพนัทพรรคประชาชน ตอนนี้แบ่งกันบ้างนะครับ ก็ ขอขอบคุณในเขต9ก่อนนะครับ ขอบคุณในเขต9ก่อนนะครับ
ครับรอติดตามนะครับพรุ่งนี้แจ้งวัฒนะ
ผมก็เชื่อว่า
ไม่ตรงบางกะปิไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวไงก็ต้องมีงานที่พักอยู่แล้ว
แจ้งวัฒนะ
เพราะว่าบางกะปิอยู่ตรงพักไงต้องเจอกันอยู่แล้ว
ผมก็เชื่อว่าสส
รอ
ว่าที่สสเขตอื่นเขาก็ไล่แห่ขอบคุณกันอยู่เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พรุ่งนี้
อุ้ยอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าล้มครับอย่าล้ม
รอติดตามแจ้งวัฒนะ ตลาดยิ่งเจริญนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
แจ้งวัฒนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับ
พี่มีอะไรแจ้งกันได้ตลอดนะครับผม
มีเบอร์แล้วนะพี่นะมีเบอร์หรือยังครับเบอร์อยู่ในโบชัวนะครับเบอร์อยู่ในโบชัวเบอร์โทรศัพท์อยู่ในโบชัวนะครับมีปัญหาอะไรแจ้งได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะทำงานนะครับพร้อม
ในโบชัว เลย
อยากได้ป้ายหาเสียงแกะเองได้เลยครับถ้าอยู่หน้าบ้านพวกท่านนะครับแกะเองได้เลยครับ
มากครับกกตรับรองเมื่อไหร่ ตอนนี้
จะเก็บไว้บังแดดบังฝนอะไรก็ได้ครับ
ไม่ได้สนับสนุนนะ เราสนับสนุนให้แกะไปทิ้ง
<laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีไซเคิลอันนี้ของท่าน
แต่ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะรีไซเคิลเราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เราสนับสนุนให้แกะไปทิ้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้รอกันเยอะเลยอ่ะ
ไม่ให้เป็นขยะอันนี้ท่าน
อยากให้เป็นนายกจังเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ไว้รอบหน้าอีกรอบฮะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับได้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 ครับผมเดี๋ยวแบงค์ลงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ
ดาว จอดดีๆก่อน
เดี๋ยวนะครับขอจอด
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
นิ่งๆก่อนครับ
จอด โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับกราบขอบคุณทุกคะแนนเสียงอีกครั้งนะครับ สุพนัทพรรคประชาชนนะครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
ที่ท่านได้ออกไปเลือกตั้งด้วยนะครับที่ท่านได้ออกไปเลือกตั้งทุกคนที่เขาไม่
อันนี้หน้าใครอ่ะ
ไม่ใช่หน้าใคร
อ๋อ
อะไรครับ
อ๋อผมก็ว่าหน้าคุ้นๆโอ้ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยว เขาไปเลือกตั้งนะอีก4 ปี
อีก 4 ปีได้ไปเลือกตั้งเนาะ
ผม
พี่ปอมาถ่ายรูปเร็ว
ได้ครับผม
ลูกสาวบอกต้องพรรคประชาชนเดียวเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ครบไหม ไม่กรอบไม่กรอบ
ไปทำงานก่อนนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สู้กันมากี่ครั้งแล้ว
จะไลฟ์ขายของหรือเปล่าเนี่ย
พรรคประชาชนเนี่ยครับ โอ้สู้กันมาตั้งแต่นู้นแล้ว
อ๋อไลฟ์ขายของอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
เท่าแก่น้อย
อันนี้เกิน 4,000 ป่ะนี่
ไม่เกินเท่าแก่น้อยน้องเกล
ขอบคุณครับ
ถ้าค่าตัวเขาอาจจะเกินแต่ในซองนี้ไม่เกิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับเชิญเลยครับ ข้าวแกงน้อยรสคลาสสิก
เขาเป็นสปอนเซอร์เหรอพูดออกกล้องเนี่ย
ฮะ
เป็นสปอนเซอร์เหรอพูดออกกล้องอ่ะ
ไม่ได้เป็นแต่จ้างก็ไม่เกี่ยง
เออ
แย่งงานน้องเกล
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครบแล้วใช่ไหมครับครบแล้วครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
เจ๊คุณบอส
ครบแล้วไหมครับ
อ้าวเรื่องเป็นไง
อันเนี้ยเพื่อนให้เป็นของขวัญพี่มาแล้วคราวเนี้ยได้มา2
อ๋อ
กล่องคราวเนี้ยคิดว่ามันเหมาะกับคุณบอส
ครับผม อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากอะไรเหรอครับ
ให้อันนึงไม่ต้องไปซีเรียสไอ้ตรงเป็นปากกากอล์ฟ
คุณแบงค์
ครับ
ปากกากอล์ฟ
แล้วมันเป็นสนามเล่นได้เนี่ย
อ๋อเล่นได้เลยครับขอบคุณ
อ๋อใช่
มัน
มากครับขอบคุณมากครับ
เวลาเพลินๆ
คือพี่มีกล่องนึงแล้วไงแล้วอันนี้เขาให้มา2 อัน
ทำงานเพลินๆ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ อันนี้ไม่เกิน4,000
ไม่รู้เขาให้มา
3,000
3,000ไม่เกิน
ไม่ถึงหรอก
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ก็ไม่
บอสอยู่ดี
เนาะ
เป็นไรบอสวันเกิด
โอ้
ใช่
พี่บอสก็ให้ของขวัญพี่
ได้
มา
กลับ
ขอบคุณมากครับ
มอบ
แค่นั้นเอง
ได้ครับ
เปล่าบอสไม่ใช่ผู้แทน
รับมอบ
อ่ะ
รับมอบรับมอบ
ครับรับมอบด้วย
บอสไม่ใช่ผู้แทน
มา
หมดแล้วได้จบเพราะว่าเดี๋ยวมัน
อ๋อ
นี่มีโอเคครับ
ตกใจหมดเลย ต้องโชว์ท่านไหนด้วยอ่ะมา
ได้
อ่า
เดี๋ยวไมค์กอล์ฟ
เธอมากับแส
นี่เฮ้ยถอดแว่นก่อนไม่ได้ใส่คอนแทคเลย
ง อ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อมันมีหลุม 3หลุม
ปากกาปากกา
เกรมากโอเคขอบคุณครับโอเค
เกร
ไม่มันเล่นจากอันนี้ของแบงค์นี่มันต้องตีลงหลุม
มันจะเล่นยังไงอ่ะ
อ๋ออันนี้โอเคโอเค
นี่ แล้วก็ปักธงนี่
โอ้โห
ได้
คุณบอสพี่ตีไม่เคยลงเลย
โอเคครับ อ๋อ
คุณบอสเล่นให้ลงนะ
ผมก็ไม่ค่อยลงเหมือนกัน
ไม่ต้องขอบใจเดี๋ยวของขวัญวันเกิดพี่ก็ค่อยให้แล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
พูดแล้วนะยืนยันนะ
ได้ครับ
โคตรด้านเลย
รถหนึ่งคัน
อะไรนะ โคตรด้านเลย
ไปบอส โอเคไป
โอ้ยแม่งเยอะ
รถหนึ่งคัน
โอเคขอบคุณนะครับ
มาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สู้ต่อไป
ขอบคุณมากครับคุณอาครับ
ได้ทั้งสาหร่ายได้ทั้งปากกา
ใช่ครับ
คนนี้ โอ้
ใช่ครับ เขตเก้าเขารักกันจริงครับขิง เขตอื่นเขตเก้าเขารักกันจริงครับ
เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์แล้วนะ ต้องปิดไลฟ์
โอเคครับ
ถ้าไม่ได้เก็บไว้ก่อนได้ปะ
เพราะว่า
อะไรครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้ระวังนะเพราะว่ามืดแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเอาน้ำออกไปไหม
ได้หมดแล้ว
ฮะกระแทกกระแทกกระทัน
ระวังนะอะไรนะครับ ได้ครับได้ครับอ่ะเดี๋ยวแบงค์ลูกสุดท้าย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปลง
ไหนใคร
น้อง
ฮึบ อืม
มาด้านหลังเลยฮะนี่เลย โอเค ไหนใครถ่ายให้
มา
แบงค์ยืน
ขอบคุณครับ
จะถ่ายกับใคร
นั่งง่ายๆมา
เอามาจากไหนเนี่ย ตามมาจากไหน
โอเค
โอ้โห
ฉะเชิงเทราเลยเหรอครับ
หนึ่ง
ฉะเชิงเทรา
ขอบอสด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับไม่บอกผมไม่ได้
บอกเขารออยู่
ปุ๊บระวังนะครับเดี๋ยวผมร่วง
หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วตามมาถึงนี่เลยเหรอหนู
มาจากอะไรครับฉะเชิงเทรา
อุ้ยสุดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราขับมาเหรอ
ขับตั้งแต่เปิดไลฟ์มาเนี่ยนะ
อ๋อ
มันตามมาดูจากไลฟ์เหรอ ก็เห็นอยู่บ้านพี่โมก็เลยมาลง
อ๋อ น้องมาร่วมกิจกรรมที่ลุงสว่างบ่อยไง
ใช่ใช่
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ไม่แต่ฉะเชิงเทรามันไกลนะ
น้องเขาเป็น คุณบอสน้องเขาน่ารักมากนะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะอยู่ยังอยู่หลัง
เขาเป็นแบบเวลามีทำงานทำบุญใช่ไหมเขาจะมาออกบุญในนามของสสแบงก์กับ
เราจะถึงแล้วเราอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมมาจากฉะเชิงเทรา
คุณบอสให้อะไรอย่างเงี้ย
มาเลี้ยงลอดช่องบ่อย
ไกลเลย
ใช่ปะขอมีเห็น
นะคะถ้าเกิดมีโอกาสออกมากินนะคะ
เราชอบครับ แล้ว
วิดีโอแล้ว
ไม่ย้ายมาเลยล่ะ
อยู่ในเกิน
<laughs> ก็อยากมาอยู่
โอเค
ฉะเชิงเทราบางเขนยังไอ้นี่เลย
ขอบคุณมากนะครับไปแล้วนะครับน้องๆน้องๆขึ้นรถด้วย
ค่ะ
บาย
เดี๋ยวให้น้องๆขึ้นรถก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์ก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
แบตจะหมดแล้วครับ
แบตจะหมดครับ
ตั้งแต่ปีนู่นน่ะรัฐบาลหน้า
โอเคครับ ลงไลฟ์ก่อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
จะทำให้ชีวิตของเราหรือว่านะคะพี่ๆค่ะเรียกได้เลยว่าทำให้เรานะคะรู้สึกอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรานึกย้อนถึงวัยตอนเด็กที่เราได้ดูน้องๆนะคะ เหล่าแก๊งซาริโอกันนั่นเองนะคะเนาะน้องชินามอนโลก็เปรียบเสมือนได้ว่านะคะเป็นเจ้าหมาตัวน้อยนะคะ มีความน่ารักนะคะมีความสดใสในตัวเองค่ะ สีสันของน้องเองอัปเดตกันมาในรูปแบบเป็นสีสันโทนพาสเทลเนาะพี่ๆเนาะเหมาะสำหรับนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการตั้งโชว์จริง ๆ แต่งานรุ่นนี้จะมาในรูปแบบเป็นงาน PVC ทั้งตัวเลยนะ คือน้องแอบนะคะจะไม่มีลูกเล่นในการเปิดไฟหรือมีทรงมีเสียงไม่มีนะคะพี่ๆค่ะน้องแอบจะสามารถนะคะเนาะเอาไว้ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียวได้เลย เพราะว่าตัวสัมผัสนะคะตรงนี้นะ นี่เลยน้องเองก็จะอัปเดตกันมาในรูปแบบเป็นงาน detail คล้ายๆ แบบว่าเป็นงานแบบสัมผัส detail กำมะหยี่ด้วยเนาะพี่ๆเนาะนะคะพอมา collab กับน้องดีมูค่ะ น้องยันดีรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะมันเข้ากันได้แบบอย่างดีมากๆเลยนะคะเนาะแอบเสียดายหนูกราบขออภัยจริงๆค่ะ ลูกค้าเนื่องจากแบบว่าตัวโชว์น้องยันเดียคือมา 2 ตัวก็จริงแต่ว่าเรามีนะคะพี่ๆค่ะอยู่2 shop นะคะเนาะเราเลยขออนุญาตนะคะ อาจจะอัปเดตนะคะพี่ๆค่ะน้องๆเนาะให้ลูกค้าดูแบบนี้ได้ไหมอันนี้อีกซีรีส์หนึ่ง <laughs> นะคะและอันนี้อีกซีรีส์หนึ่งนะคะอันนี้ซี